Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ที่เต็มไปด้วยความจริงของข่าวประเสริฐ นะ ครับ
You know, every single day we want to bring important thoughts from the Word of God.
เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยเราอยากจะนำความคิดที่มีความสำคัญนะครับจากถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณ
That'll encourage you,
เพื่อจะเป็นกำลังใจให้คุณ
but also will fill your heart with truth.
และเพื่อที่คุณเองจะได้เอาความจริงเนี้ยเติมเต็มเข้าไปในหัวใจของคุณ ด้วย
And you know that the Word of God says the truth sets you free.
แล้วคุณก็รู้ใช่ไหมครับในถ้อยคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าความจริงจะทำให้เราเป็นอิสระ
So every single day you can experience the freedom of God.
ดังนั้นทุกๆวันเนี่ยคุณสามารถจะได้รับประสบการณ์กับอิสรภาพที่มาจากพระเจ้าได้เลยนะ ครับ
But that begins with the Word of God.
แต่มันจะต้องเริ่มต้นจากถ้อยคำของพระเจ้า
You know, the Bible clearly says
พระคัมภีร์นะครับได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนมาก
that this life is a gift from God.
ว่าชีวิตนี้เป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้เรา
And God wants us to live a meaningful life,
และพระเจ้าเองก็อยากจะให้เราดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายที่ดี
a purposeful life.
เต็มไปด้วยจุดประสงค์ที่ดี
In fact, Jesus said this,
จริงๆแล้วพระเยซูคริสต์เองได้บอก ว่า
I have come that you might have abundant life.
เราได้มาเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูร ณ์
You know, an abundant life
ชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะครับ
includes eternity with God after we leave this earth.
รวม รวมไปถึงการได้มีชีวิตอยู่กับพระเจ้าตลอดไปชั่วนิรันดร์หลังจากที่เราจากโลกนี้ไป แล้ว
But abundant life also incl- includes a powerful, purposeful, meaningful life here in the earth.
แต่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์นั้นก็ยังรวมไปถึงการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความหมายที่ดีจุดประสงค์ที่ดี ด้วย นะครับ
But we need to understand
เราเองก็จำเป็นจะต้องเข้าใจ
that abundant life is not just abundance of stuff.
ว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไม่ได้หมายความว่าเป็นชีวิตที่มีทรัพย์สินมากมาย
Even though that in itself is not wrong.
ถึงแม้ว่าการจะมีทรัพย์สินมากมายมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดก็ตาม
But abundant life also includes
แต่ว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตรงนี้ยังรวมไปถึง
meaningful relationship with people,
การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น
fruitful relationship with others.
เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเกิดผลในทางที่ดีกับผู้อื่นนะ ครับ
It can be in the home.
อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของ เรา
It can be friendships.
หรือว่าเป็นในเรื่องของมิตรภาพ
It can be ministry.
เป็นในเรื่องของงานรับ ใช้
Or it can be in your job.
หรือว่าในงานที่คุณทำอยู่
You know, God wants us to have meaningful relationship with people.
พระเจ้าต้องการให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นนะครับ
And how many of you know that that is part of the abundant life?
และเรารู้ใช่ไหมครับว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ครบบริบูรณ์ด้วย
If we always have strife and problems in human relationships,
ถ้าเรามีความสัมพันธ์กับใครเราก็รู้สึกว่ามีแต่เรื่องในการโต้เถียงกันทะเลาะกันตลอดเวลา
you know, bitterness, offense,
มีความรู้สึกโกรธเคืองกันไม่พอใจ กัน
you know, that is not abundant life.
ตรงนั้นก็ไม่ใช่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เลย
Of course, that does not mean that we always have to be in agreement in everything.
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมาเห็นพ้องต้องกันในทุกๆเรื่องนะครับ
But it does mean that we can have meaningful relationships.
เพียงแต่หมายความว่าถึงแม้บางเรื่องอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับเราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้
You know, when we have strife in relationships,
เพราะว่าถ้าในความสัมพันธ์เรามีแต่เรื่องของการโต้เถียงกันทะเลาะกันตลอดเวลา
you know, it's not, not fun working.
มันก็ไม่สนุกนะใช่ไหมครับในการที่เราจะทำงานร่วมกัน แบบนั้น
And not only that, we'll not be fruitful in what we do.
แล้วถ้าเราทำงานในลักษณะแบบนั้นนะครับงานที่เราทำเนี่ยมันก็คงจะไม่เกิดผลที่ดี แน่นอน
So we need to learn how to have meaningful relationship with people.
เราจำเป็นต้องเรียนรู้และฝึกที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความหมายกับผู้อื่นด้วย นะครับ
And it takes the wisdom of God to do that.
ดังนั้นก็จำเป็นต้องพึ่งสติปัญญาของพระเจ้านะครับในการที่จะทำแบบนั้นได้
You know, in James three sixteen to seventeen,
ในยากอบนะครับบทที่สามข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ด
it says, where envy and self-seeking exist, confusion and every evil thing are there.
เพราะว่าที่ไหนมีความริษยาและความมักใหญ่ใฝ่สูงที่นั่นก็มีความวุ่นวายและการทำชั่วทุกอย่าง
In one translation says, where there is envy and strife, confusion and every evil thing are there.
ในฉบับการแปลเล่มหนึ่งนะครับได้บอกว่าที่ไหนที่มีความริษยาแล้วก็มีความทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับที่นั่นก็จะมีแต่ความวุ่นวายแล้วก็จะมีการทำที่ชั่วในทุกอย่าง
Think about what the Word of God is saying.
ให้เราลองคิดถึงในสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าสอนเรานะครับ
Where there is strife,
ว่าที่ไหนก็ตามนะที่มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
there is confusion.
ที่นั่นก็จะมีความสับสนเกิดขึ้น
Confusion.
ความ สับสน
You know, our life will be confusing.
ชีวิตของเรามันจะเต็มไปด้วยความสับสนน่ะ
Our families will be confusing.
ครอบครัวของเราเองก็จะสับสน
Our workplace will be confusing.
สถานที่ทำงานของเราก็จะมีความสับสนความวุ่นวาย
If there's envy and if there is strife.
ถ้าที่นั่นมันมีความอิจฉาริษยากันหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เลิกนะครับ
And the scripture even goes further and says this.
และตรงนี้ในข้อพระคัมภีร์เองก็ยังพูดต่อไปอี กว่า
And there's every evil thing in that place.
มันก็จะมีแต่สิ่งที่ชั่วร้ายเกิดขึ้นในลักษณะนั้น
That's a huge statement.
คือตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆเลย
When we open the door for envy and strife,
เพราะเมื่อเราไปเปิดประตูให้กับความริษยาการโต้เถียงทะเลาะเบาะแว้งกัน
it literally opens the door for the devil to come and destroy things.
เท่ากับเป็นการเปิดประตูหรือให้โอกาสกับมารที่จะเข้ามาแล้วก็ทำลายสิ่งดีๆทั้งหมด
And so my challenge to you today is this.
อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะท้าทายคุณในวันนี้ก็คือ
Whether it's in your marriage,
ไม่ว่าจะในชีวิตคู่ของ คุณเอง
or in your family life,
ในชีวิตครอบครัวของคุณ
or in your ministry,
ในงานรับ ใช้
or in your workplace,
หรือในสถานที่ทำงานของคุณ
make sure that you don't open the door for envy and strife.
อยากจะให้คุณแน่ใจนะคะว่าคุณจะไม่เปิดประตูให้กับความอิจฉาริษยาหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้ง
When you close the door to these things,
เพราะเมื่อคุณเองเนี่ยปิดประตูจากสิ่งเหล่านี้ไป
confusion cannot work.
คุณจะเห็นว่าความสับสนหรือความวุ่นวายเนี่ยมันไม่มีโอกาสเกิดขึ้น
And the devil cannot have an open door.
แล้วมารก็จะไม่ได้โอกาสอะไรเลย
It's so important.
มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลย นะครับ
You know, we live in a society today where there's strife everywhere.
เราอยู่ในสังคมทุกวันนี้ที่ไปตรงไหนมันก็จะมีการโต้เถียงการทะเลาะเบาะแว้งกันตลอด เวลา
And sad to say that even among Christians, strife exists.
แม้แต่ท่ามกลาง Christian เองนะครับก็เป็นเรื่องน่าเสียใจมากว่า ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนกัน
There is envy in the body of Christ.
มันมีความอิจฉาริษยากันในพระกายของพระ คริสต์
You know, we have seen this time and time again.
เราก็ได้เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เสมอ
When one church is successful,
เมื่อคริสตจักรแห่งหนึ่งประสบความสำเร็จ
another church is not happy.
คริสตจักรอีกแห่งหนึ่งก็รู้สึกไม่ค่อย ชอบใจ
One minute, one, one ministry is doing well,
หรือว่าพันธกิจรับใช้แห่งหนึ่งเขากำลังไปได้ ดี
and another ministry is not happy.
งานรับใช้อีกแห่งหนึ่งก็รู้สึกไม่ค่อยชอบใจ
And we try to pull each other down.
แล้วเราก็พยายามที่จะว่าร้ายใส่กัน พยายามที่จะดึงกันให้ ตกต่ำลง
You know, that's envy.
อันนี้คือความอิจฉานะครับ
That's envy.
นี่คือความอิจฉา
And, and when we do that,
และถ้าเราทำแบบ นั้น
it brings confusion.
มันจะทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นใน ชีวิต
It opens a door for the enemy.
เพราะเรากำลังเปิดประตูให้กับศัตรู
So our attitude must be this.
ทัศนคติของเราควรจะเป็นแบบ นี้นะครับ
When another church is successful,
ถ้าคริสตจักรอีกแห่งหนึ่งเขาประสบความ สำเร็จ
we ought to praise God.
เราก็ควรจะสรรเสริญ พระเจ้า
We ought to thank God
เราควรจะขอบคุณ พระเจ้าด้วย
for the great things God is doing in that church.
สำหรับสิ่งดีๆสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าเองได้ทำในคริสตจักรแห่ง นั้น
And we need to pray for that church.
เราก็ต้องอธิษฐานเผื่อคริสตจักรแห่งนั้น
And we need to believe
และเราเองจำเป็นต้องเชื่อ
that our church can also succeed.
ว่าคริสตจักรของเราเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
Our church can also be blessed.
คริสตจักรของเราก็สามารถจะได้รับการอวยพรได้เหมือน กัน
Our church can be fruitful.
คริสตจักรของเราก็สามารถจะเกิดผลได้อย่างมากมายเหมือนกัน
Whatever God has done in that church,
ไม่ว่าพระเจ้าได้ทรงทำอะไรในคริสตจักรแห่งนั้น
God can do in our church as well.
พระเจ้าก็สามารถทำในคริสตจักรของเราได้ด้วยเหมือน กันนะครับ
We should rejoice when people or churches or ministries in the body of Christ is succeeding.
ดังนั้นเมื่อเราเห็นผู้คนหรืองานรับใช้หรือคริสตจักรหรือชีวิตผู้คนเขาประสบความสำเร็จเราเองก็ควรจะชื่นชมยินดีกับเขาด้วย
Did you know that when we embrace that kind of attitude,
คุณรู้ไหมครับว่าถ้าเราเปิดใจรับทัศนคติแบบ นี้
it is the wisdom of God.
นี่คือสติปัญญาของพระเจ้าอย่าง แท้จริง
And when you operate in that way,
และเมื่อเราเนี่ยเลือกที่จะคิดแบบนี้
our lives will not be confused.
ชีวิตของเราเองจะไม่สับสน
We'll move forward.
แต่เราจะเห็นชีวิตของเราก้าวหน้าอย่าง เดียว
And the devil will not have an open door.
แล้วมารเองก็จะไม่มีโอกาสแตะต้องชีวิตของ เราเลย
You know, that's what the scripture says.
เพราะนี่ก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้ พูดเอาไว้
You know, read it again. It's so important.
ให้เราอ่านอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ สำคัญมาก
For where there is envy,
เพราะว่าที่ไหนมีความริษยา
where there is strife,
ที่ไหนมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
there is confusion
ที่นั่นก็จะมีความสับสนหรือวุ่นวาย
and every evil thing.
และสิ่งชั่วร้ายต่างๆก็จะเกิดขึ้น
Man, that's a big word there.
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะ ครับ
And then the next verse says,
และในข้อต่อไปนะครับได้บอกว่า
but the wisdom that is from above.
แต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้น
See, we have to make a decision.
เห็นไหมครับว่าเราเองจำเป็นต้องตัดสินใจนะ
Are we gonna live by our own thinking?
ว่าเราอยากจะดำเนินชีวิตตามความคิดของเราเองหรือเปล่า
Our own perspective?
ตามมุมมองของเราเอง
Our own emotions?
หรือว่าตามอารมณ์ของเรา เอง
Or are we gonna live by the wisdom of God?
หรือเราเลือกว่าเราอยากจะดำเนินชีวิตตามสติปัญญาของพระเจ้า
When we commit to living by the wisdom of God,
เมื่อเราตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตตามสติปัญญาของ พระเจ้า
there's good fruits that comes, comes forth in everything we do.
มันก็จะมีผลที่ดีๆเกิดขึ้นในทุกอย่างที่เราทำเสมอ
And in our lives and in our
รวมไปถึงในชีวิตส่วนตัวของเราและก็ครอบครัวของเราด้วยนะครับ
Notice it continues to say, but the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy.
แต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุข การผ่อนหนักผ่อนเบา การยอมรับฟัง การเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา และผลดีต่างๆ ไม่มีการลำเอียง ไม่มีการหน้าซื่อใจคด
You know, I don't have time to go uh, and explain to you every word here.
ผมก็ไม่มีเวลามากพอที่จะมาอธิบายในแต่ละคำให้คุณฟังนะครับ
But I wanted to see one thing here.
แต่ผมอยากจะให้คุณได้เห็นอะไรบางอย่างจากข้อนี้
Notice in the last part it says,
ให้เราดูนะครับในส่วนสุดท้ายบอกว่า
good, full of good fruits.
เต็มไปด้วยผลที่ดี
Full of good fruits.
เต็มไปด้วย ผลที่ดี
It says, but the wisdom that is from above is full of good fruits.
เพราะว่าสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนนั้นเต็มไปด้วยผลที่ดี
When we operate in the wisdom of God,
เมื่อเราตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตตามสติปัญญาของ พระเจ้า
we'll have good fruits in every area of our lives.
เราก็จะเห็นผลที่ดีเกิดขึ้นในทุกด้านของชีวิตเรา
And uh, envy and strife is not the wisdom of God.
แล้วความอิจฉาริษยาการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ใช่สติปัญญาของพระเจ้าเลย
Any Christian
Christian คนใดก็ตาม
who is operating in the spirit of envy,
ที่มีใจอิจฉาริษยา
who is causing strife,
หรือว่าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง กัน
is not walking in the wisdom of God.
เขาไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระเจ้า
And when they live like that,
และเมื่อเขาเองดำเนินชีวิตแบบนั้น
it produces bad fruits.
ก็จะทำให้เขาเองนั่นแหละได้เห็นผลที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิต
But the wisdom that is from above
แต่สติปัญญาที่มาจากเบื้องบนนั้น
is full of good fruits.
เต็มไปด้วยผลที่ดี
And I believe
และผมเชื่อนะ ครับ
that you want to see good fruits in your marriage.
ว่าคุณเองก็คงอยากจะเห็นผลที่ดีในชีวิตคู่ใช่ ไหม
You want to see good fruits in your family,
คุณก็อยากจะเห็นผลที่ดีเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณ
in your church,
ในคริสตจักรของ คุณ
in your organization,
ในองค์กรของคุณ
or in your job, in your career.
ในงานหรือในอาชีพที่คุณทำ อยู่
And one way to do that,
แต่ว่าวิธีหนึ่งที่เราจะทำได้
or, or to experience that,
หรือที่เราจะได้รับประสบการณ์อะไรแบบนี้
is to operate in the wisdom of God.
คือเราเองต้องฝึกหรือตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระเจ้า
And when envy starts working in our soul,
และเมื่อความอิจฉามันเริ่มที่จะทำงานในจิตใจของเรา
we must take authority.
เราจำเป็นต้องใช้สิทธิอำนาจสั่งห้ามมัน
We must say no to the spirit of envy.
เราจะต้องสั่งห้ามและไม่อนุญาตให้วิญญาณแห่งความอิจฉาเข้ามาทำงานในจิตใจ ของเรา
We must say no to the, to the spirit of strife.
เราจำเป็นจะต้องปฏิเสธกับวิญญาณของการที่ยุให้เราทะเลาะเบาะแว้งกัน
When we close the door to these things,
เพราะเมื่อเราปิดประตูกับสิ่งไม่ดีเหล่านี้
we are operating in the wisdom of God.
เท่ากับเราเองกำลังทำตามสติปัญญาของ พระเจ้า
And you know what happens?
แล้วคุณรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
It produces good fruits.
ก็จะทำให้เกิดผลที่ดีตามมา
I hope that this encourages you.
ผมก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นกำลังใจให้คุณ
Take this truth and apply it to every area of your life.
อยากจะให้คุณนำความจริงตรงนี้ไปใช้ในทุกๆด้านของชีวิต นะครับ
And you'll have great human relationships.
แล้วคุณเองจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ ที่ดีกับผู้อื่น ได้
You know, God brings people into your life
อย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยก็จะนำผู้คนเข้ามาในชีวิต คุณ
so that you can walk deeper in the plan of God.
เพื่อที่เขาจะสามารถช่วยให้คุณเนี่ยดำเนินชีวิตก้าวลึกลงไปในแผนการของ พระเจ้า
And by operating in the wisdom of God,
แล้วโดยการที่คุณเองตัดสินใจดำเนินชีวิตตามสติปัญญาของ พระเจ้า
you'll have good, meaningful relationships.
คุณจะเห็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งละที่สามารถจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนที่อยู่รอบตัวคุณได้
And together you'll be able to go into the plan of God.
และเมื่อเราจับมือร่วมกันเดินทางกับเขานะครับ เราทุกคนก็จะสามารถก้าวเข้าไปสู่แผนการของพระเจ้าได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, today in the name of Jesus,
พระบิดาวันนี้ในพระนามของพระเยซู
I resist the attitude of envy.
ลูกขอสั่งห้ามวิญญาณหรือจิตใจของความอิจฉา
I resist the spirit of strife
และสั่งห้ามวิญญาณของการทะเลาะเบาะแว้ง
in my life,
ไม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตของ ลูก
in my marriage,
ในชีวิตคู่ของลูก
in my family,
ในครอบครัว ของลูก
in my ministry,
ในงานรับใช้ของ ลูก
and in my workplace.
และในสถานที่ทำงานของลูก
Help me, Holy Spirit,
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ช่วยลูกด้วย
to walk in the wisdom of God.
ที่ลูกจะดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระองค์ได้ทุกวัน
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, we hope that this has encouraged you and blessed you.
เราก็หวังว่าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าจะหนุนใจคุณและเป็นพระพรให้กับคุณนะครับ
We'll see you again next time.
และเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ